สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ Collision Group นะ Collision Group เนี่ยคือตัวที่เอาไว้แบ่งแยกนะครับว่า อ่า part แต่ละ part เนี่ย Object แต่ละอันเนี่ยมีอันไรมีอันไหนบ้างที่เอ่อไม่สามารถทะลุผ่านกันได้ หรือสามารถทะลุผ่านกันได้นะครับ ซึ่งมีหน้าที่แค่นั้นเลยนะ ก็คือเอาไว้แบ่งแยกว่าอันไหนทะลุผ่านกันได้หรือไม่ได้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการสอ่าสร้างวิธีการจัดการ Collision Group กันเลยนะครับ ก็คือให้คลิกที่โมเดลตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้มาคลิกที่ Collision Group ตรงนี้นะ ซึ่งมันก็จะขึ้นมาเป็น panel แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะว่ามีอะไรที่ Roblox มีให้เราเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมี Default กับ StudioSelectable ตรงนี้นะครับ Default ก็คือ Collision Group ที่เป็นแบบที่ Roblox ตั้งต้นมาให้นะ ก็คือแบบทั่วไปไม่มีอะไร StudioSelectable เนี่ย อันนี้คือเป็น มีไว้เฉพาะสำหรับ เอ่อ ในสตูดิโอนี้เท่านั้นนะครับ ช่วง Runtime เนี่ย ช่วงที่เกมกำลังดำเนินอยู่เนี่ย ตัวนี้จะไม่มีผลอะไรนะ คือมันมีไว้เพื่อให้ Dev เนี่ย ให้ Dev เนี่ย คนที่กำลังสร้างเกมอยู่เนี่ย ในสตูดิโอนะ สามารถแบบว่าคลิก part ได้เนี่ย เนี่ย สามารถแบบเลือก part ได้ระหว่างที่เราลากเมาส์ไปมาแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอา default ออกเนี่ย ทุกอันที่เป็น default เนี่ย มันก็จะถูก มันก็จะไม่สามารถ เอ่อ อันนี้ได้นะครับ จะไม่สามารถถูกแตะได้ นี่เป็นแบบนี้ ผม ผมตั้งให้อันนี้เป็น default นะ มันก็จะไม่สามารถแบบเลือกได้ ซึ่งถามว่ามีประโยชน์อะไร ก็มีไว้ใช้สำหรับเกมไหนที่ เอ่อ map ใหญ่ ๆ อย่างงี้นะ เพื่อที่จะแบบว่าไม่ต้องมาเลื่อนเมาส์โดนเงี้ย มันบางทีมันหงุดหงิดนะครับ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ออกได้เลยนะ อันนี้ก็คือ StudioSelectable นะครับ อ่า ตรงนี้คือ Table view นะครับ ก็คือเอาไว้ดูนั่นแหละครับ แบบว่าอาจจะดูแบบนี้ไม่ถนัดก็ดูแบบนี้ได้นะ เป็นภาพรวมทั้งหมด เออ มาติ๊กถูกเอาออกได้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย Add Group ก่อนดีกว่านะครับ สมมุติว่าผมอยากจะสร้างสัก สาม กรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ป Part กรุ๊ป Green แล้วก็กรุ๊ป Red นะ ให้มันตรงกับสี ผมก็กด Add Group แล้วก็พิมพ์ชื่อไปได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เราเพิ่มมาแล้ว สาม อันนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มมาแล้วทำไงต่อ ทีนี้เราก็ต้องมาคิดต่อนะว่าเราอยากให้กรุ๊ปไหนเนี่ยสามารถชนกับกรุ๊ปไหนได้บ้าง หรือไม่สามารถชนกับกรุ๊ปไหนได้นะครับ แล้ว Roblox ก็จะจัดการหลังจากนั้นให้หมดเลยนะ อ่ะ ถามว่า Roblox จัดการยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือสมมุติว่าผมจะให้ part เนี่ยสามารถทะลุผ่านสีเขียวได้นะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะถามเราว่ามี กรุ๊ปไหนที่ group part เนี่ยสามารถชนได้บ้างนะครับ ที่สามารถชนได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นซึ่งไอ้ที่ติ๊กถูกเนี่ย ก็จะหมายความว่าที่ติ๊กถูกทั้งหมดเนี่ยสามารถชนกับ part ได้ ก็จะไม่ทำให้มันทะลุนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอา green ออกนะ เพื่อที่จะไม่ให้มันชนกัน อ่า เราก็จะเอา green ออกปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยในหัวข้อ green เนี่ย ในกรุ๊ป green เนี่ย มันก็จะเอา part ออกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะลิงก์แบบนี้เลย Roblox ก็จะจัดการให้อัตโนมัตินะครับ อืม แต่ทีนี้ผมจะตั้งค่าอีกว่า ให้ red เนี่ยไม่สามารถชนกับ green ได้ ก็คือให้มันทะลุ นี่ก็เอา green ออกนะครับ ซึ่ง Roblox เนี่ยก็จะเอาออกให้เองตรงนี้ อ่า ซึ่งก็มีแค่นี้เลยครับ ให้เพื่อนๆจำไว้ว่าไอ้หมวดหมู่ไอ้ที่ติ๊กถูกตรงเนี้ย มันแปลว่าสามารถชนได้ไหมนะครับ ถ้าติ๊กถูกเนี่ยก็แปลว่าชนได้ ก็คือจะไม่ทะลุ แต่ถ้าเอาออกเนี่ย ก็คือไม่สามารถชนได้ก็จะทะลุไปนะครับ อ่า ก็มีแค่นี้เลย ตอนนี้ก็คือมองภาพรวมนะ Table view ก็มีแค่นี้เลย แล้วก็ปิดไปนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการทำให้ part อันนั้นน่ะเป็น เป็นกรุ๊ป กรุ๊ปไหนเนี่ย ทำยังไง ก็คือมาคลิกที่ part นะครับ คลิกที่ part ที่เราจะทำให้มันเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปนั้น แล้วเราก็เลื่อนลงมาใน property นี้ในหมวดหมู่ property นี้นะครับ หา หาอันที่มันเป็นหัวข้อ Collision Group ตัวนี้นะครับ เนี่ยปกติมันจะเป็น default แบบนี้นะ แล้วก็มาพิมพ์ สมมติผมอยากจะให้ part อันเนี้ยเป็น group part ที่ตั้งไว้เมื่อกี้ ก็คือพิมพ์ไป part แบบนี้เลยครับ อ่า พิมพ์ให้มันอยู่ใน group part ให้ green อยู่ใน group green อันนี้ก็พิมพ์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ให้ red อยู่ใน group red อันนี้ผมก็พิมพ์ไว้แล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือผมเซตทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือทุกอันเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่มันควรจะอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็เราก็มาดูกันว่า อันนี้จะทะลุผ่านสีเขียวไหม แล้วก็ต้องชนกับสีแดงนะ อ่า มาดูปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นแบบที่ว่าเมื่อกี้เลยนะ ก็คือทะลุผ่านสีเขียว แต่ว่าชนสีแดง แล้วก็มาดูว่าสีเขียวเนี่ยจะทะลุผ่านอันนี้ แล้วก็จะทะลุผ่านสีแดงด้วยไหม ก็ลองเอา encourage ตรงนี้ออกปึ๊บ อ่า นี่เราทะลุผ่านไปนะครับ แต่ว่าจะไปชนกับ default ก็คือ base part ที่ Roblox ตั้งไว้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เอา default ออกนะครับ ของหมวดหมู่ green ของ Collision Group green เนี่ยผมไม่ได้เอา default ออก โอเค ก็คือเป็นไปตามที่เราคิดไว้สมบูรณ์นะ อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับของ Collision Group แต่ทีนี้สำหรับบางสถานการณ์เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง set Collision Group นะ ณ ขณะที่เกมกำลังดำเนินอยู่เนี่ย เราจะมา add ตรงเนี้ยมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับ ซึ่งวิธีการทำผ่าน script เนี่ย ก็เราจะมาทำให้ดูนะว่า ถ้าจะทำผ่าน script เนี่ยทำยังไง เราก็จะ ผมจะยกตัวอย่างอย่างไอ้ part ใน workspace เมื่อกี้แล้วกันนะ อ่า ผมจะให้ part ตัวนี้นะ ผมจะเปลี่ยน part ตัวนี้เป็นเป็น green แล้วกันนะครับ ก็คือให้มันเป็น Collision Group green เนาะ ก็คือมาตั้งอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็น part dot collision group แล้วก็เป็น string นะครับ green แบบนี้เลยนะ ก็คือต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับตรงนี้ ไม่งั้นมันจะหาไม่เจอเนาะ มันจะไปผิด ไปผิดกลุ่มนะครับ แล้วเราก็กด run ดู อ่า มันก็จะไม่ทะลุกันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นไอ้นี่เดียวกันนะครับ เป็นกรุ๊ปเดียวกัน อ่า เดี๋ยวผมลืมบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้กรุ๊ปเดียวกันเนี่ย แต่สามารถทะลุผ่านกันเองได้ เราก็มากดตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือ green สามารถชนกับ green ได้ไหม สมมุติว่าเราอยากจะให้แบบชนกันเองไม่ได้ ก็เอา green ตัวนี้ออกนะ ก็คือ green ชนไม่สามารถชน green ได้นะครับ ก็จะทะลุผ่านอะไรอย่างนี้ปุ๊บนี้เลย แล้วอันนี้เป็น green ก็ทะลุผ่าน red นะ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเซตตอนที่เกมกำลังดำเนินอยู่นะครับ ก็คือ part dot collision group green นี้ ทีนี้ถามว่าแล้วเรา setting ผ่าน script ได้ไหม setting แบบแบบนี้ แบบแบบ panel เนี้ย สามารถเซตผ่าน script ได้ไหมคำตอบคือสามารถทำได้นะครับ โดยเราจะใช้เป็น อ่า physics เนาะ เกมเนี่ย get service physics นะครับ physics service เราก็จะได้เป็น physics มา ทีนี้ก็ physics มันจะมีฟังก์ชันของมันนะ เป็นฟังก์ชัน collision group set อ่า collidable นี่นะครับ collidable อ่า โดยมันจะให้เราใส่ชื่อของกรุ๊ปแรกแล้วก็กรุ๊ปสองนะครับ แล้วก็เป็น boolean true กับ false ก็คือชนได้หรือชนไม่ได้นั่นเอง สมมติว่าผมจะให้ green เนี่ยเปลี่ยนนะ green กับ red เนี่ยสามารถชนกันได้ ก็คือจะไม่ทะลุผ่านก็ปรับอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะไปชน red ได้ นี่มันก็จะไม่ทะลุผ่าน red แหละนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถเซต runtime ได้เช่นกันนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงช่วงขณะที่เกมกำลังดำเนินอยู่ก็สามารถทำได้ แต่นี้ก็จะมีอันหนึ่งที่เอาไว้ตรวจ นี่ก็คือ Collision Group are collidable ก็คือตรวจเช็คดูว่าทั้งสองอันเนี้ยสามารถชนกันได้ไหม อันนี้ก็คือแบบเอาไว้แค่ตรวจเฉยๆนะครับ มันก็จะคืนมาเป็น boolean นะว่าชนได้หรือไม่ได้ ให้มันปริ้นนะครับ ก็คือดูว่ามันเป็น true หรือเป็น false นั่นเองก็ปริ้นอ่านี่ก็คือ true ก็คือสามารถชนกันเองได้นะครับ เอาไว้ตรวจเอาไว้ตรวจนะ อันนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่งได้ได้ได้แค่นี้ก็คือได้แค่ตรวจว่าชนกันได้หรือชนไม่ได้ แล้วก็ได้แค่ว่าเซตให้มันชนได้หรือชนไม่ได้ แต่เราไม่สามารถสร้างอันใหม่ได้นะครับ เราไม่สามารถสร้างหัวข้อใหม่ได้นะ ไม่สามารถสร้างแบบว่า เออ นั่นแหละ หัวข้อใหม่ได้ ไม่สามารถนะครับ ซึ่งถามว่า Collision Group เนี่ย สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็ถ้ายกตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะครับ ก็อาจจะเป็น อ่า ระหว่าง Player กับ Player นะ โดยปกติแล้วเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะเดินชนกับโมเดลของผู้เล่นอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโมเดลนี่ แล้วเราผมก็จะลงไปเล่น ในปกติแล้วเนี่ยเราจะชนกับตัวละครผู้เล่นอื่นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำยังไงให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถทะลุผ่านกันได้เหมือนหลาย ๆ เกม มันก็ต้องทำผ่านตอน runtime ถูกไหมครับ เพราะว่า character เนี่ยเราไม่สามารถเซตไว้ก่อนได้ว่าอยากให้มันเป็นยังไง เราต้องทำผ่าน runtime นะ สมมติว่าเราอยากจะให้เซตตอนที่ เอ่อ character เกิดเลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น game player player add อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้รับตอน player เข้าเกมนะครับเราจะให้เป็น player ตัวนี้มาด้วย แล้วผมก็จะเซตไว้อีกว่าถ้า player เข้ามาแล้วเนี่ย และมี character เนี่ยเพิ่มเข้ามาในตัว workspace เมื่อไหร่ ก็จะเซต character ตัวนั้นนะครับ ให้มันอยู่ในหมวดหมู่ของ player ซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้าง สร้าง collision group ของ player ขึ้นมาก่อนนะก็คือสร้างก็ add แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็น player นี่นะ แล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับ ให้ player ไม่สามารถชนกันเองได้อ่ะอ่ะเออผมไม่แน่ใจว่า Roblox มันเป็นอะไรนะแต่บางทีแล้วมันกดไม่ได้แบบนี้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไร เราก็มาตั้งตรงนี้ก็ได้ ก็คือตั้งว่าเป็น player กับ player เนี่ย ไม่สามารถชนเองได้ก็จะเป็น false นะครับ แล้วเราจะมาตั้งว่าให้ character เนี่ย เราจะตั้งให้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแค่มาเซตตัวโมเดลนะ เซตตัวโมเดลไม่ได้นะครับ เราต้องเซตทุก part เนี่ย part หัว part ตัว part อะไรพวกนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเซตให้กับ ให้กับตัวในบอทที่ผมเพิ่งสร้างมาก่อนนะครับ เดี๋ยว วิธีการเซตเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นฟังก์ชันไว้กันจะได้ไม่ต้องเรียกใช้บ่อยๆนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงฟังก์ชันที่ผมกำลังเขียนอยู่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็จะใช้เป็น for loop นั่นเองนะครับ character นะ get descendant เลยนะครับ เพราะว่าต้องการแบบทุกชิ้นส่วนจริง แล้วก็อ่าอันไหนที่เป็น base part ก็ให้เป็น player อ่าอันนี้ก็แบบนี้เลย is a อีกแล้วนี่เนี่ยใช้ is a นะครับ แบบที่เคยเคยอธิบายไปนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเซตให้กับตัวบอทที่มันอยู่บน workspace ก่อนนะครับ โอเค อันนี้เซตให้กับบอท แล้วอันนี้ก็มาเซตให้กับตัวของผู้เล่น อา ลองเล่นดูว่ามันจะทะลุกันไหม นี่มันจะทะลุกันแล้วนะครับ นะ ตัวระหว่าง Player กับ Player เนี่ยก็สามารถทะลุกันแล้ว มันก็เอาไปใช้ได้อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น ระหว่าง Player กับบอท Player กับประตู Player กับอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ดูว่าเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงสำหรับ Collision Group นะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับสำหรับ Collision Group นะ สำหรับใครที่ยังงงหรือยังสงสัยอะไร อยากให้ทำอะไรเพิ่ม อยากให้อธิบายอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะคอยอ่านคอยตอบทุกคอมเมนต์นะ แต่วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ อ่า ขอบคุณมากครับ อ้อ อย่าลืมบอกนะว่า เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลเพิ่มเติม ทิ้ง doc ของ Roblox ไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ